I Series จากเลนส์ Sigma ที่ออกแบบมาสำหรับคนใช้กล้อง Mirrorless Full Frame ที่ให้คอนเซปต์ว่า Premium Compact Prime ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานทำให้คุณมีความเป็น Luxury มากยิ่งขึ้น
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเลนส์ตระกูล I Series เนี่ยเป็นสาย Contemporary ที่รองรับ L mount แล้วก็ Sony E mount นะฮะจะมีความกระทัดรัดตอบโจทย์คนที่ใช้กล้องขนาดเล็กนะครับถึงแม้ว่าเลนส์ตระกูลนี้เนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับสบายกระเป๋า แต่คุณภาพที่เขาให้มาเนี่ยเกินตัวมากๆครับเรียกได้ว่าคุณภาพระดับพรีเมียมอัดแน่นด้วยประสิทธิภาพให้คุณภาพความคมชัดที่ดี ความอิ่มของสี contrast ได้อย่างดี bokeh สวยงามมากนะฮะแล้วก็ละลายฉากหลังได้อย่างละมุน ในครั้งนี้นะครับทาง Sigma ก็ได้ออกเลนส์มาทั้งหมด สาม ช่วงนะครับ ตัวแรกก็คือ Sigma ยี่สิบสี่ มิล f สามจุดห้า DG DN แล้วก็ตัวที่สอง Sigma 35 mm f สอง DG DN แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Sigma 65 mm f สอง DG DN แต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเลนส์สองช่วงระยะ นั่นก็คือ Sigma 35 f สอง DG DN และ Sigma 65 mm f สอง DG DN ซึ่งผมเอามาใช้กับกล้อง Panasonic เอส ไฟว์ ครับ เรามาพูดถึงตัวเลนส์ Sigma สามสิบห้า f สอง DG DN ก่อนนะครับ body แข็งแรงมากนะครับ น้ำหนักเบาพกพาง่าย ในวัสดุผลิตตัวเลนส์นะครับ เป็นโลหะ แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยเป็นการ weather seal นะครับกันละอองน้ำละอองฝุ่นด้วยนะครับ ฝาปิดเลนส์ที่เขาให้มาตัวนี้จะมีมาให้ สอง ชิ้น ก็คือเป็นฝาปิดเลนส์แบบปกติ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฝาปิดเลนส์แบบพิเศษที่เป็นชนิดแม่เหล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว hood นั่นเองนะฮะ ตัว hood ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของกันแสง flare เวลาเราถ่าย outdoor ย้อนแสงนะครับ ตัวเลนส์นะครับได้ถูกพัฒนาให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของความคมชัดละลายฉากหลัง bokeh มีความละมุนมากๆ ด้วยความที่เลนส์มีค่ารูรับแสงที่ เอฟ สอง ทำให้ภาพที่เราได้เนี่ยยังคงรายละเอียดที่คมชัด แล้วก็ยังให้ความนุ่มนวลในเรื่องของ bokeh ด้วย bokeh มีลักษณะเป็นวงรีนะครับคล้ายๆลูกรักบี้ในส่วนของขอบเฟรมนะครับ Depth of Field เบลอแบบธรรมชาตินะครับสีคม contrast สีอิ่มนะครับแล้วก็ขอบเฟรมไม่มีขอบมืดนะครับระบบโฟกัสที่แม่นยำและก็รวดเร็วนะครับใช้งานได้ดีไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่ง แล้วก็งานวิดีโอนะครับใช้งานได้เต็มระบบเท่าที่ผมได้ลอง test วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าชอบมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอนะครับกล้องสามารถโฟกัสได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะเลนส์ตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการเลนส์ขนาดเล็กน้ำหนักเบา ไม่ว่าจะเป็นสาย wedding หรือว่าสาย street อยากได้เลนส์ตัวเดียวท่องเที่ยวแนะนำเลนส์ สามสิบห้า f สอง DG DN นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลนส์ตัว Sigma 65mm f สอง DG DN นะครับ ตัว body ของเลนส์เนี่ยน้ำหนักเบาพกพาง่าย วัสดุเป็นชนิดเดียวกับตัวเลนส์ สามสิบห้า mm ก็คือเป็นโลหะนั่นเองนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยได้ถูกออกแบบให้กันละอองน้ำกันฝุ่นด้วย ฝาปิดเลนส์ของตัวเลนส์ 65mm เนี่ยจะให้ฝาปิดเลนส์ที่เป็นโลหะที่เป็นลักษณะเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ยังแถมตัว hood มาให้ด้วยนะครับ ตัวเลนส์ได้ถูกพัฒนาให้มีความเร็วในเรื่องของการโฟกัสที่ค่อนข้างดีมากๆ ด้วยระบบ focus stepping motor แล้วก็ให้ความนุ่มนวลในเรื่องของการถ่ายภาพงานวิดีโอนะครับ โฟกัสได้ดีมากๆ ตัวนี้เก็บรายละเอียดแสงและสีได้ดีนะครับ ชุดเลนส์ตัวนี้มีความพิเศษที่สามารถลดขอบมืดถ่ายได้สวยคมชัดแม้ในที่แสงน้อยนะ พร้อมสร้างมิติและก็ให้ bokeh วงกลมวงใหญ่ มีลักษณะ bokeh เป็นวงรีคล้ายๆลูกรักบี้นะครับ Depth of Field เบลอแบบธรรมชาติ สีสวย contrast อิ่ม แล้วก็ไม่มีขอบมืดสำหรับคนที่ชอบถ่าย portrait นะครับ ตัวเลนส์ หกสิบห้า เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่ามันให้ระยะที่แคบกว่าสายตาคนเรานิดหนึ่ง ใกล้เคียงกับระยะ แปดสิบห้า จะให้ perspective ที่ตัวแบบไม่ผิดเพี้ยน วันนี้เท่าที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ย รู้สึกชอบมากๆกับเลนส์ตัว หกสิบห้า มิล
และใครที่สนใจอุปกรณ์การถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเลนส์หรือว่าอุปกรณ์การ live stream ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟไมโครโฟน หรือ switcher อุปกรณ์เกี่ยวกับการ live streaming เนี่ยอยากจะพูดคุยนะครับแบบ private กับผมนะครับ ผมรอทุกท่านอยู่ที่ BIG Camera สาขา Central World นะฮะแล้วผมจะเลือกกล้องที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณให้ครับผม แล้วพบกันที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ